สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอรีวิวห้องพักที่โรงแรม Sofitel Macau นะคะ นี่ แล้วก็ เขาจะให้การ์ดมา2ใบ
เดี๋ยวนะ Sofitel ที่นี่มีชื่อเรียกด้วยป่ะ
นี้เลย มันอยู่ใน
ชื่ออะไรนะ
จุดที่ชื่อว่าฟอนเต้16
ใช
ฟอน่เต้เป็นชื่อแบบ
เป็น Sofitel Ponte 16 นะครับ
ใช่
ถ้าดูในแผนที่ก็จะเห็นชื่อนี้เลย ก็อยู่ไม่ห่างจากจตุรัสเซนาโดของมาเก๊าสักเท่าไหร่
ใช่เดินสักประมาณ 300 เมตร
สัก 300 เมตรนะ ไหนให้น้องจอยพาดูห้องพักดีกว่าว่าห้องพักเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่เราดูห้องพักแบบ รวมๆก่อน มีโต๊ะทำงานมีเตียงเอ็นจอยชอบตรงนี้ <laughs> เรามองเห็น ฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศจีนนะ จูไห่ใช่ไหม
ใช่ฝั่งโนจูไห่
จูไห่
เปิดม่านก่อนนี่
นี่คือแม่น้ำเพร์ลปะ
ใช่
มันจะ
จำชื่อไม่ได้ภาษาจีนอ่ะ
มีบางส่วนที่เป็นแม่น้ำเพร์ลใช่ไหมแล้วก็มีบางส่วนเป็นอีกแม่น้ำหนึ่ง
ก็คือถ้าไหลไปทางซ้ายมือจะไปถึงปากทะเล
ทางโน้น ทางโน้นอะ
เรียกว่าอะไรนะปากแม่น้ำโพอะไรเนี่ยที่เขาว่าเรียกกัน
ใช่ แต่อันนี้จำชื่อไม่ได้
ผมว่าจำชื่อจีนไม่ได้นะไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่ว่าวิวสวยเลยแหละ
ใช
ฝั่ง่นู้นจะเป็นฝั่งเหมือนกับตอนนี้กำลังก่อสร้างเยอะเลยนะตึกสูงๆทั้งนั้นเลย
โอ้ ใช่ใช่ใช่
มีภูเขาด้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในห้อง
เรามาดูบรรยากาศในห้องพักบ้างดีกว่า
ปุ๊บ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 ขอเปิดม่านก่อนนะ
ให้แสงเข้าห้องแบบ
ขอ จัดการนิดนึง
ไม่เยอะมากเดี๋ยวแสบตา
นี่ค่ะ มีเตียงอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า enjoy เซอร์ไพรส์มากอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนว่าตามโรงแรมนี้ด้วยโรงแรมอื่นอาจจะมีแต่ไม่รู้นะไม่เคยเจอเพิ่งเคยเจอครั้งแรก นี่ มีโทรศัพท์ให้ยืมด้วยแต่ว่าโทรศัพท์นี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง
ไหนโทรศัพท์ขอดูชัดๆหน่อยครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ โอเค
นี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเป็นเครื่องแบบเครื่องโทรศัพท์เลยนะ
นี่
นี่แต่ว่าติดโลโก้ Sofitel ชัดเจนว่าเป็นของโรงแรมนะครับ
ใช่ เป็นแบบ handy handy
ตอนแรกนึกว่าใครมาลืมไว้หรือเปล่าไม่ใช่
handy ถือไปได้ ถือออกไปข้างนอกโรงแรมได้
แต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้ได้ในโทรศัพท์อันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีการโทรไปต่างประเทศ Unlimited Local แล้วก็โทรต่างประเทศด้วย
International Call ด้วย
ใช่ แล้วก็มี 3G Mobile Internet ด้วยแต่คือต้องใช้เครื่องนี้เล่นเลยนะมันกระจายสัญญาณไม่ได้
มาเก๊า City Guide แผนที่นะแผนที่ท่องเที่ยว
ใช่ มีแผนที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีพวก ticket ที่เป็นส่วนลดต่างๆเดี๋ยวเราดู
แล้วก็ ตอนแรกผมยังนึกว่ามันไอ้นี่หรือเปล่าเอาไปใช้ข้างนอกกระจายเป็น hotspot ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่แต่ไม่ใช
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับเขาเป็นแอปพลิเคชันมาเลยบรรจุอยู่ในเครื่องเลยก็คือ
่แต่ว่าถ้าจะ ใช่
ใช้ได้ตามนี้เลยแต่เป็นภาษาจีนนะ
ใช่
ใช้ Facebook ได้ Gmail ได้อะไรเงี้ยมีแผนที่เนี่ย
ก็เดี๋ยวลองเปิดดูสักแอปหนึ่งนะที่มันว่ามันทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็เนี่ย แต่เป็นแอปของ Sofitel เขาเลย
ใช่เดี๋ยวเราดูตรงที่เป็น
ดูแผนที่ดิ
แผนที่เหรอแผนที่นี่ตึ้ง อืม
เขาจะมี city guide ให้
ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน อืมตึ้ง อันนี้ของการท่องเที่ยวมาเก๊า English อืม
มีภาษาอังกฤษแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นของ การท่องเที่ยวมาเก๊าเขามีภาษาอังกฤษด้วย ปึ้ง
เอาละพี่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเข้าข่ายรีวิวแอปไปแล้ว
โอเค แน่
คนดูเขารอดูห้องพักก่อน
ใช่แล้วใส่ English ด้วยโอเค
<laughs> เอาเป็นว่าเป็นแอปเป็นหนึ่งอย่างที่เป็น service ของโรงแรมที่แบบ แปลกตาแล้วเพิ่งเคยเห็น เอาเดี๋ยวผมให้ดูห้องนอนก่อนแล้วกันนะว่าที่ห้องเราเป็นห้องแบบเตียงใหญ่นะเตียงใหญ่แล้วก็มีหมอนที่เขาให้มา4 ใบ
สี่ใบ
นะครับ แล้วก็ดูที่หัวเตียงนะครับ จะมีพวกปลั๊กไฟ เป็นแบบปลั๊กแบบuniversal นะเสียบได้ทุกแบบเลย
อืม
นะครับที่หัวเตียงมีโทรศัพท์ให้ด้วย
แล้วก็มีโทรศัพท์มีอยู่สองเครื่องใช้โทรกันภายใน
ทีวีนี่มีรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับรีโมทให้การ์ดสำหรับเข้าออกห้องนี่ให้มา2ใบเหมือนกัน
ได้
นะครับมีผลไม้สำหรับ welcome ให้ด้วย
อืม
3อย่างที่โต๊ะทำงานน่าสนใจมากครับ ตรงนี้ นอกจากโคมไฟตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้มีปลั๊กไฟอีกหนึ่งนะครับ มีโทรศัพท์ ตรงนี้เหมือนจะเป็นสายแลนเลยนะถ้ามีสายแลนนี่อินเทอร์เน็ตเร็วเลย
สายแลน
อ้อแล้วก็ Wi-Fi ที่นี่ฟรีด้วยแต่ว่า ไม่ต้อง login อะไรทั้งสิ้นใช้ได้เลย
เอา
โอ้โห นะ ทีนี้
ต่อไป
เราไปดูห้องน้ำไหมโอ้เดี๋ยวก่อนห้องน้ำเรามีของกินด้วยตรงนี้
มาโซนตรงนี้ก่อน ตรงนี้
มีเครื่องชงชาด้วยนะครับตรงนี้อ๋อต้มน้ำร้อน
มี ต้มน้ำร้อน
แล้วก็มีพวกชา ทไวนิ่งให้นะครับ
แล้วก็
หลายซองเลยล่ะ
มี นี่ที่ใส่น้ำแข็งให้
มีกาแฟด้วย อันนั้นน้ำแร่โอ้ยน้ำแร่คิดตังนี่
อันนี้น้ำแร่ ใช่แล้ว65
65 เหรียญฮ่องกงเฮ้ย65 เหรียญมาเก๊า อ๋อตู้เย็นอยู่นี่ครับกับอุปกรณ์
ตู้เย็นเป็นตู้เย็นแบบไม่มีเสียงอ่ะ ใช่เป็นตู้
อ๋อนี่เป็นตู้เย็น
แบบไม่มีเสียงอ่ะ
เสียงเงียบกริบนะครับตู้เย็นนี้
อันนี้ ใช่อันนี้เป็นน้ำของโรงแรม
โอเค
แก้วน้ำอะไรอยู่ในนี้ แล้วก็ต่อไปก่อนจะถึงห้องน้ำอันนี้ก่อนเอนจอย มีความชื่นชอบ และอยากจะนำเสนอเอนจอยชอบเตารีด
อันนี้ตู้เสื้อผ้าเลยครับ
เตารีดอยู่ตรงนี้
มีเตารีดให้มีร่มให้นะครับมี slipper ตู้เซฟ
เสื้อผูให้เบอร์ ตู้เซฟ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดรองเท้า ร่มอยู่ในนี้
ทีนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ
ห้องน้ำอะค่ะ
วิธีปิดเอ๊ะเดี๋ยวนะประตูเป็นยังไงห้องน้ำอ๋อเป็นประตูบาน
ประตูแบบนี้ค่ะ
พับธรรมดานะครับ
เมื่อกี้ก็สงสัยว่าเสื้อคลุมหายไปไหนตัวหนึ่งอยู่นี่
<laughs> โอเค
ก็ห้องน้ำจะมีอาบน้ำได้สองส่วนคือเป็นอ่างอาบน้ำแช่ตัวแบบนี้ แล้วก็มีตรงที่พี่บอยยืนอยู่ ก็คือเป็น shower แบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นชักโครกก็จะแยกออกมาอีกห้องหนึ่งจะได้ไม่เปียก
แยกส่วนห้องส้วมกับห้องอาบน้ำไปเลยนะฮะ
ใช่
ดีมาก แล้วก็ตรงนี้กับตรงกระจกมีอะไรครับ
ก็ นี่ค่ะ เป็นชุดเซ็ต
สำหรับอาบน้ำก็มีพวกแชมพูใช่ไหม
สำหรับ ใช่แชมพู คอนดิครีมนวด แล้วก็ครีมอาบน้ำ แล้วก็มี body lotion ด้วย
โอ้ตรงนั้นมีสบู่ด้วย
อุ๊ยเอ็นจอยรู้จักยี่ห้อนี้ เป็นยี่ห้อเดียวกับครีมทามือ
อ๋อ
ครีมทามือที่เขาใช้กัน
นี่ด้วยมั้งเนี่ยสบู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ยี่ห้อเดียวกันนะ ยี่ห้อเนี้ย
เอ้าที่วางสบู่น่ารักมาก มีที่ระบายน้ำด้วย
ตะแบน
ที่ชักอุ๊ยตรงนั้นมียาสีฟันให้ใช่ไหมมีหวีโอ้เยี่ยมครับ
ใช่แล้ว สบู่
มีแปรงสีฟันและยาสีฟันให้เรียบร้อย
เฮ้ยหวีเหมือนไม้เลยอะเฮ้ยหวีเป็นไม้จริงๆเราขอแกะดูหน่อยนะอยากรู้ว่ามันเป็นไม้จริงเปล่าอ๋อมันเป็นไม้อะ
ฮะหวีไม้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เข้าท่า
ก็เนี่ยค่ะ cotton bud สำลีแล้วก็หมวกคลุมผมแปรงสีฟันยาสีฟัน
นะครับ นี่แหละครับ ห้องพักของเราวันนี้นะครับ
ใช่แล้ว
โรงแรมอะไรนะครับ บอกชื่ออีกทีครับ
Sofitel Macau ค่ะ อยู่ตรงบริเวณที่เรียกว่า Ponte 16อยู่ตรงที่ที่มองเห็นประเทศจีน
เปิดม่าน โอ้โห สวยมาก
ประเทศจีนอยู่นั่นไง Enjoy เหรอ
<laughs> นี่เจอก็น่ารักครับ
โอ้มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนั่น
ไหนสระว่ายน้ำ
นั่นค่ะ อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อสระว่ายน้ำของโรงแรมเหรอ
แล้วก็มีใช่แล้วร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้ สระว่ายน้ำมีสองชั้น ตรงนู้นตรงนู้นสระเล็กกับสระใหญ่
อ๋อ ใช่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  เอาละครับ ได้เวลาพักผ่อนของเราแล้วครับ
ใช่ค่ะ Enjoy จะทำอย่างแรกก็คือ
งั้น เดี๋ยวเราต้องจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นๆเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันต่อนะฮะในมาเก๊ามีอีกหลายที่เลย
Enjoy จะไปที่เตียงแล้ว Enjoy จะไปที่เตียงแล้วค่ะ
บาย นี่ครับ โต๊ะอาหารเช้าของเราที่โรงแรมนะครับ และสังเกตบนโต๊ะนะครับการจัดวางบนโต๊ะเขาจะมีนมมาให้ด้วยหนึ่งแก้วเล็กๆนะ แล้วก็มีแยม4แบบ แล้วก็ เครื่องปรุงกาแฟนะครับพวกน้ำตาลอะไรเงี้ย นะอันนี้ก็เป็นพริกไทยกับเกลือ มีช้อนส้อมแล้วแก้วกาแฟไว้ให้นะครับแล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ บรรยากาศอาหารเป็นไงบ้างครับตอนเช้าครับ
มีอาหารหลายอย่างเลยมีทั้งที่สั่งซื้อแล้วก็มีที่เป็นรายอาหาร อาหารเช้าแบบทั่วๆไปอย่างงี้พวกแบบไข่ไส้กรอกอะไรอย่างงี้แล้วก็มีแบบมีผัด แบบคนจีน
นี่เราอยู่ที่ชั้น6นะครับเป็นชั้นที่อยู่ติดริมสระน้ำด้วยเดี๋ยวพาไปดูอาหารดีกว่า
ที่เราทำ
อันนี้จะเป็นแบบ โซนขนมปังนะครับ แล้วก็ อันนี้ มีแพนเค้กตรงนี้ด้วยนะครับ ว้าวผัก นี่โอ้มีเห็ดชิ้นเบ้อเริ่มเลย อ๋อเป็นของประดับ <laughs> นี่ของกินอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นพวกข้าวต้มอ่ะ มิโซะซุปมิโซะซุป ซีฟู้ด คอนกี โอ้ข้าวต้มครับ โจ๊ก หมู นี่เป็นโยเกิร์ต โอ้โยเกิร์ตมีหลายแบบเลยครับ พวกนี้นะครับ โซซาลาเปา ติ่มซำครับ โอ้นี่เป็นติ่มซำกุ้ง ว้าว ครับ อันนี้เป็น hot milk กับช็อกโกแลต โอ้มีช็อกโกแลตร้อนด้วยครับตอนเช้า นี่ บรรยากาศที่ โซนอาหารนะครับก็ยังมีฝั่งนี้ด้วยมีข้าว ข้าวโพด ขนมนะครับ อันนี้เหมือนบ๊ะจ่างเนาะ คล้ายๆข้าวผัด ผัดเส้นหมี่ น่ากินทั้งนั้นเลยฮะสุดยอด โรงแรม Sofitel นะครับที่เราพักที่มาเก๊า นะจากฝั่งนู้นนะครับนี่มีบะหมี่ด้วยโอ้เพิ่งเห็น พวกแฮมไส้กรอกอยู่ตรงนี้ แฮมน่ากินมาก อันนี้เป็น โอ้ จุดไม่มี โอ้ยังมีพวกขนมปังเบเกอรี่ฝั่งนี้ด้วยมีทางขายตรงนี้นะครับ แต่ต้องลองครับ มีที่ปิ้งขนมปัง ว้าว โอ้มีชีสด้วย